สวัสดีครับ พบกับก๊วยเจ๋งเด็กเลี้ยงกุ้งในยามเย็นนะครับ วันนี้ผมมาดูข้าวที่นานะครับ นายี่สิบสามไร่นะครับ ก็ จากงวดที่แล้วที่ผมใส่ปุ๋ยกับพ่อสองคนนะครับ ก็ เนื้อในนาก็ตีไปประมาณยี่สิบสามไร่นะครับ แต่จริงๆแล้วมันยี่สิบหกไร่นะ มีคันด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็พอใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับ ก็ มาฉีดยาเพิ่มฮอร์โมนให้หน่อยนะฮะ ก็รู้สึกว่าข้าวนานี้ที่ไม่เคย ที่ผมบอกอะครับสามสี่ไร่ที่ว่ามันไม่ขึ้นอะ มันเยอะนะครับ วันนี้ก็จะดีหน่อย นะฮะเพราะว่าดินอะ เอ่อที่เป็นกรดเนี่ยมันเริ่ม เอ่อเริ่มดีขึ้นตอนช่วงน้ำเยอะนะครับมันจะจางเขาเรียกว่า ความเป็นกรดเนี่ยจะจางลงไปนะครับจะจางลงไปทำให้ข้าวขึ้นได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูตรงที่ว่า ดินที่เป็นกรดเยอะๆนะฮะ ข้าว หญ้าไม่สามารถที่จะขึ้นได้ตอนนี้ดินดีขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้นะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าที่ผมเรียกกันก็คือเป็นช่วงปลายนานะครับตรงนี้นะฮะ ปลายนา ข้าวไม่ขึ้นถึงสามสี่ไร่ครับงวดนี้ดีมาก ขึ้นเยอะเลยนะฮะ แต่มีเป็นบางช่วงที่ว่าไม่ขึ้นก็คือตรงนี้นะครับ ให้สังเกตได้เลยดินจะเป็นสีส้มนะฮะ ดินเป็นกรดนะครับดินหรือที่เขาเรียกกันนะดินเปรี้ยวดินสนิมดินเปรี้ยวเป็นดินเป็นกรดนะครับ บ่อกุ้งหรือบ่อปลาที่จะเจอแบบนี้ก็ แน่นอนครับ P P S นี่ไม่ต้องห่วงเลย ไม่งามแน่แล้วก็ กุ้งหรือปลาก็เป็นอันตรายด้วยนะครับ นี่ฮะ สังเกตดินนะครับ จะเป็นสนิมนะครับจะดูแบบสนิมมากเลย ส่วนตรงอื่นที่ไม่เคยขึ้นดูครับ งวดนี้สวยมากเลยเดี๋ยวจะบำรุงให้ดีเลยนะครับงวดนี้ สวยครับสวย ยี่สิบสามไร่ผมก็พ่อสองคน เป็นไงครับผม ทุ่งนาทุ่งนา เอแสงอ๋อนี่เห็นแมงหวี่ป่ะครับแมงหวี่ ยามเย็นนะครับ แสงมันก็มืดมืดมืดเดี๋ยวตัด เดี๋ยวตัดมืดเดี๋ยวตัดขาวอยู่เนี่ย นานี้ก็ งวดนี้น่าจะประสบความสำเร็จนะครับ แต่ตอนเนี้ยไม่มีน้ำ <laughs> ไม่มีน้ำอีกแล้วเดี๋ยวต้องไปทอยน้ำข้างนอกเข้ามาครับนี่ในสำโรงกันมาฮะ เห็นสีไหมครับเห็นสีไหมครับดินเป็นกรดนะครับ นี่ดินสนิมดินเปรี้ยวดินเขาเรียกว่าดินเป็นกรด น่าจะเป็นกรดขนาดนี้มัน P พี เอช ดินที่ที่เคยวัดนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ สามเองมั้งสามหรือสี่ สาม เราต้องทำให้ดินเป็นกลางก่อนนะครับ พวกนี้มันถึงจะข้าวขึ้นอะไรขึ้นดีนะครับ ดู กลับมาดูในนาเรา นู่น ผมกับพ่อมาดูข้าวนู่นพ่อเดินลุยทุ่งนู่น <laughs> โอเค คลิปนี้ก็จะมาบอกกล่าวแค่นี้นะครับ ดิน ที่เป็นกรดนะครับ ผมพยายามทำเรื่อยๆนะครับ ก็ จะมีหลายวิธีนะครับ วิธีของผมนะฮะผมจะใช้ปูนมานโรย ตรงที่เป็น เป็นสนิมดินดินเปรี้ยวดินเป็นกรดเนี่ยผมจะใช้ปูนมานโรยนะฮะตีไปเลยผมใส่ไร่หนึ่งอะไร่หนึ่งผมใส่ประมาณสิบกระสอบอะไร่หนึ่งอะสิบยี่สิบกระสอบอะโรย เขาดิน ผมจะไปใส่ตอนช่วงที่เขาตีดินนะครับ ตอนตีดินแล้วขับรถ เราก็ขับรถไถเนี่ยลากแล้วก็โรยไปเลยนะฮะ แล้วก็เปิดน้ำ น้ำเข้าใส่แล้วก็เวลาย่ำนาเนี่ยเราย่ำนานะฮะเราก็เราก็จะ เปิดน้ำไปด้วยขึ้นน้ำไปด้วย ถ้ามีน้ำนะครับ <laughs> เปิด เอ่อดึงน้ำเข้านา แล้วก็เปิดออกระบายออกหัวนี่นะครับย่ำวนๆอย่างเงี้ยให้น้ำมันน้ำมันเอ่อ ไอความเป็นกรดเนี่ยให้มันไหลออกไปนะฮะ มันก็จะดีขึ้น นี่ก็จะพยายามปรับดินไปเรื่อยๆนะครับ จะพยายามปรับดิน ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านสมาชิกนะครับ ที่กดไลค์กดติดตามนะครับ ก็ชีวิตบ้านๆของก๊วยเจ๋งเด็กเลี้ยงกุ้งก็จะมี หลากหลายวิธีการทำงานการใช้วิถีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันไหนถ้าผิดพลาดประการใดก็แนะนำมาได้นะครับ ผมใช้วีโทรศัพท์เพื่อสร้างรายได้คือใช้โทรศัพท์ ถ่ายวิดีโอแล้วก็ใช้โทรศัพท์ตัดต่อทำนู่นทำนี่คลิปแล้วก็โหลดคลิปลงนะครับ ลง YouTube นะครับ ก็อันไหนผิดพลาดประการใดก็แนะนำเข้ามาได้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ จบด้วยภาพวิวสวยๆ ถ่ายโดยรอบเลย ว้าว ทุ่งนากว้างมาก บ๊ายบาย